จากคลิปที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของน้องศรนะครับจิตอาสานะครับผู้ช่วยเหลือสังคมนะครับและวันหนึ่งเขาก็พลาดถูกงูเห่ากัดจนเสียชีวิตครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับก็ได้เกิดแรงบันดาลใจนะครับที่เราเนี่ยอยากจะทำคลิปร่วมกับน้องศรนะครับเพื่อให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการอยู่ร่วมกันระหว่างงูกับคน วิธีการปฐมพยาบาล ตลอดจนถ้าเจองูต้องทำอย่างไรนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป วันหนึ่งนะครับคลิปนี้อาจจะช่วยเหลือชีวิตใครสักคนก็เป็นไปได้นะฮะ สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะมอบให้กับทุกท่านนะครับก็คิดว่ามันน่าจะเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์นะฮะที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราพบงูนะครับเราควรจะต้องทำอย่างไร จะทำอย่างไรเมื่อเจองู นี่คงจะเป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านอยากรู้นะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้จักวิธีที่ถูกต้องนะครับ จะสามารถทำให้เราปลอดภัยจากการถูกงูกัดได้ครับ สมมุติว่าวันหนึ่งนะครับ เราได้มีโอกาสเดินไปที่ไหนก็ตาม และบังเอิญเราไปเจองูนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือว่า การที่เราพบเห็นงูก่อนเนี่ยมันทำให้เราปลอดภัยค่อนข้างเยอะแล้ว เนื่องจากว่าพอเราเห็นงูแล้วเนี่ยเราจะไม่เข้าไปใกล้นะครับ แล้วก็ต่อให้งูนะครับเลื้อยเร็วแค่ไหนก็ไม่เร็วเท่ากับเราวิ่งครับผม ดังนั้นเวลาเจองูสิ่งที่คุณควรทำก็คืออันดับแรก คุณต้องพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดครับ ถามว่าทำไมต้องนิ่งนะครับ งูเป็นสัตว์ที่สายตาไม่ดีครับ บางครั้งการนิ่งของเรานะครับ อาจจะทำให้งูเนี่ยมองไม่เห็นเรา คิดว่าเราเป็นต้นไม้ หรือต่อให้เห็นเราแล้วนะครับ แต่ว่าการที่เรานิ่งเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเราไม่ใช่ภัยคุกคามนะครับ แล้วงูก็อาจจะค่อยๆเลื้อยหายไปก็ได้
เจองูแล้วครับยืนนิ่งๆนะครับอย่าขยับนะครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเจองูแล้วแล้วงูเห็นเราแล้วแล้วมีการเขาเรียกว่ามีการขู่นะครับโดยการชูคอแผ่แม่เบี้ยแล้วก็ไม่ไปไหนสิ่งที่เราควรทำนั่นก็คือเราควรที่จะค่อยๆถอยออกมาช้าๆครับในแนวตรงกับงูเลยครับการถอยแบบนี้นะครับจะทำให้งูเขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ภัยคุกคามนะครับแล้วก็บางครั้งเขาอาจจะมองไม่เห็นเรานะครับเมื่อได้ระยะที่เหมาะสมนะครับคุณจะเดินจะวิ่งก็แล้วแต่คุณเลยครับผม เราจะสามารถแบ่งกลุ่มงูนะครับได้เป็น2กลุ่มหลักๆครับก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มงูไม่มีพิษนะครับกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มงูที่มีพิษซึ่งในที่นี้นะครับจะขอพูดถึงกลุ่มงูที่มีพิษแล้วกันครับ คืองูพิษนะครับก็จะสามารถแบ่งระบบพิษได้เป็น3ระบบหลักๆนะครับอย่างแรกก็คือนิวโรท็อกซินนะครับหรือพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเป็นหลักนะครับคือถ้าเกิดว่าใครถูกงูพิษกลุ่มนี้กัดนะครับก็จะมีอาการเป็นอัมพาตของอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็เป็นระบบพิษที่มีอันตรายค่อนข้างมากครับผม คืองูที่อยู่ในระบบนี้ก็จะเป็นพวกงูเห่านะครับงูจงอางงูสามเหลี่ยมงูทับสมิงคลาครับ ระบบต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าฮีโมท็อกซินนะครับหรือว่ากลุ่มงูพิษที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดเป็นหลักนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครถูกงูพิษในกลุ่มนี้กัดเนี่ยก็จะมีอาการปวดบวมอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็บางชนิดก็อาจจะส่งผลต่อไตนะครับซึ่งก็จะเป็นกลุ่มงูที่อันตรายพอสมควรครับผม ซึ่งงูในกลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยงูกะปะงูแมวเซาแล้วก็งูเขียวหางไหม้ชนิดต่างๆครับผม ระบบต่อไปนะครับก็จะเป็นไมโอท็อกซินนะครับหรือว่าพิษงูนะครับที่ออกฤทธิ์ต่อระบบกล้ามเนื้อเป็นหลักนะครับซึ่งพิษกลุ่มนี้จะอยู่ในงูทะเลเท่านั้นนะครับผม คือคราวนี้นะครับไม่ว่าเราจะถูกงูพิษระบบใดกัดก็ตามนะครับหรือว่าเป็นงูที่คุณไม่รู้จักนะครับสิ่งที่คุณควรทำมีดังนี้ครับ
เด็กกระถินอยู่ครับ ข้างบ้านหากินยาก เพี้ยมันลงหมด ก็เลย ตอนนี้มันเพี้ยมันไม่ลงโห จิ้มในพริกสุดยอดครับพริกกะปิหรือไม่ก็ อะไรปลาร้าสับโหอย่างนี้แหละครับข้าวร้อนๆ อุ้ย อุ้ยงูกัด
เป็นไรมึงเนี่ย เป็นอะไร ฮะ งูกัดแล้วมึงตีกามาทำไมเนี่ย
ฮะ
ฮะงูกัดแล้วตีกามาทำไม
มันเป็น
นี่งูอะไรกัดเนี่ย
งูเห่า
งูเห่ากัด สิ่งที่ควรทำขั้นตอนแรกเลยนะครับล้างบาดแผลสะอาดด้วยน้ำสะอาดนะครับ ล้างสะอาด ซึ่งจริงๆแล้วงูเห่าเนี่ยมันเป็นพิษที่อันตรายมันจะแพร่กระจายไปในอวัยวะต่างๆของร่างกายปลดไอ้สิ่งพันธนาการออกให้หมดนะครับ เพื่อที่ว่า ถ้าเกิดโดนงูกัดไปแล้วเนี่ยเกิดมันบวมหรือมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องปลดออกให้หมด ยิ่งเคลื่อนไหว เร็วเท่าไหร่พิษก็ยิ่งแพร่กระจายไปเร็วเท่านั้นครับเราต้องหยุดการเคลื่อนไหวของมันโดยการ พันและดามครับ วิธีดามนะครับ ดามล็อกข้อเลยนะครับ ช่วยหน่อยสิ ช่วยจับบ้างสิ ช่วยกันหน่อย
มันปวด
พันนะครับไม่ต้องให้แน่นจนเกินไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าหลวมนะครับพอดีพอดีครับผม เมื่อปฐมพยาบาลผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ควรรีบนำผู้ป่วยไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ ลุกขึ้น เมื่อถูกงูกัดนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอางูไปแล้วนะครับหรือไม่ต้องไปตีมันนะครับเดี๋ยวนี้ครับใช้นี่ครับถ่ายภาพงูให้ชัดที่สุดนะครับแล้วก็เอาภาพงูไปให้แพทย์ดูเพื่อทำการรักษาต่อไปนะครับ และสิ่งที่พวกเรานะครับได้รับชมเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อถูกงูกัดที่ถูกต้องนะครับที่แนะนำโดยพี่และช่างไก่ครับ คือตรงนี้นะครับถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเราจะสามารถเพิ่มระยะเวลาในการไปพบแพทย์ได้อีกหลายชั่วโมงเลยครับ คราวนี้นะครับก็จะมีความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลที่ผิดๆอยู่นะครับซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเช่นวิธีการใช้เชือกรัดเหนือบาดแผลนะครับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราใช้ในสมัยก่อนนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับทางการแพทย์ยืนยันมาแล้วว่ามันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยครับ ตลอดจนวิธีการขันชะเนาะนะครับการใช้มีดกรีดบาดแผลการใช้ปากดูดบาดแผลการใช้ไฟลนบาดแผลนะครับวิธีเหล่านี้นะครับก็ไม่ช่วยอะไรนะครับซ้ำร้ายยังทำให้บาดแผลฉกรรจ์แล้วก็รักษายากยิ่งขึ้นครับสถานการณ์จริงในการเข้าจับงูนะครับนอกจากที่เราจะต้องมีความรู้แล้วประสบการณ์การประเมินสถานการณ์และการเข้าใจพฤติกรรมคือสิ่งที่สำคัญครับ ครั้งหนึ่งในการจับงูของน้องศรนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเคลียร์รังงูจงอางซึ่งในครั้งนี้นะครับน้องศรก็ได้ใช้ประสบการณ์และการประเมินสถานการณ์ในการจับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้ได้รับแจ้งเหตุงูจงอางอยู่ในป่าไม้นะครับ อยู่ในกอไผ่ ที่หนึ่งบนส่วนเขาทางไปบ้านไร่นะครับ พ้นซอยมัสยิดนะครับ ประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ เรามาสังเกตกันว่า งูจงอางในลักษณะนี้เราจะจับยังไง และเขามาเพื่ออะไร โอเคครับ
อาทิตย์โอ้ยยังไงตุ้มหมด
เป็นปีกันลำบากเลยถ้าโค้งได้เหรอเนาะ
โล่งไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่
โค้งไหมพี่
คล้องก็ได้ครับ
เอาเข้ามือใช่ไหม
ต่อดามต่อดาม
เพราะว่าพื้นที่แคบเราจำเป็นต้องใช้ไอ้นี่ งูเวลาอยู่ข้างหน้าเราอยู่นิ่งๆไปเลยครับแต่เขาหุบแม่เบี้ยเขาจะหนีไปเองตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นงูเห่าหรืองูจงอางนี่ผมสาธิตให้ดูเลย แต่ถ้าเราขยับซ้ายขวาเมื่อไหร่ เขาพร้อมฉกกัดได้ทันทีนะครับนี่ เอามาสอนคนเอามาสอนทุกคนด้วยนะครับ เวลาถอยมาตรงๆห้ามขยับซ้ายขวาเขาฉกได้ทันทีตัวนี้ เขากลัวคนไม่ใช่อะไรครับเขากลัวคน เวลาถอยช้าๆเวลาพบงูประมาณนี้นะครับ ไปเชือกเลย
ไปเร็ว พี่ลอง
ครับผม เอ้ย
ว้ายดีเว้ย
งูพิษแบบ M57-3
ทีเดียว
ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่แต่ได้พิษรับพิษปริมาณเยอะฆ่าช้างได้ทั้งตัวเหมือนกัน
ลงไหม
โอ้ย
ว้ายดิว้ายดิ กลัว
เนี่ยครับ การจับง่ายๆกด จับ แล้วก็ปีนกลับ งูเวลาใช้ไม้บ่วงคล้องห้ามกระชากเด็ดขาดงูมันจะคุมอารมณ์ยากทันทีถ้าหลุด นี่เราจับแม่เขาได้แล้วคราวนี้เราเดี๋ยวเราเตรียมย้ายไข่เขานะครับ ไข่ยังนิ่มอยู่ นี่แสดงว่าไข่ ฟักได้ระยะหนึ่งแล้ว
คือในตอนแรกนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูนะครับน้องศรเนี่ยจะใช้มือในการจับหัวงูจงอางแต่พอเขาประเมินสถานการณ์นะครับว่าตรงนั้นพื้นที่ค่อนข้างรกนะครับแล้วก็งูเนี่ยมีขนาดที่เล็กมีความว่องไวสุดท้ายเขาเลยใช้บ่วงจับครับและนี่คือการประเมินสถานการณ์ที่ถูกต้องนะครับที่จะทำให้เราปลอดภัยจากการจับงู การจับงูนะครับก็จะมีวิธีการหลากหลายครับผมซึ่งก็จะมีทั้งการใช้ตะขอจับใช้บ่วงจับใช้ขวดจับนะครับซึ่งวิธีการที่ถูกต้องเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
แล้ววันนี้นะครับจะมาดูวิธีจับงูของช่างไก่นะครับช่างไก่จะมาสอนวิธีการจับงูใช่ไหมวันนี้
ใช่
มีกี่วิธีเดี๋ยวเราไปดูกัน
ก็เอาวิธีแรก
วิธีแรก
ก่อนก็จะใช้ขวด
ครับ
มี
มีขวดเตรียมขวดไปแล้ว
ออกเกมแล้ว
งั้นเดี๋ยว
ไป
ปล่อยงูเลยนะ
ดูงูนะโอเค
สอนวิธีนะ
อุ้ยจานิด โอ้ย
จับเลยไก่
จับไม่ได้แล้ว
ทำไม
โอ้โห ขวดมันเข้าขวดยังไม่ได้เลย
ลองดูสิ
มันลองไม่ได้ยังไงก็ลองไม่ได้มันยาวตัวยาวกว่าขวดอีกเนี่ย โอ้โหดู หัวยังเข้าขวดไม่ได้เลยเนี่ย
ลองแย่ดูสิเผื่อมันจะเข้า
โอ้ไม่เข้าหรอก หัวมันก็ใหญ่กว่าขวดแล้วเนี่ย
โอเค อันนี้จริงๆแล้วขวดนี่ก็จะใช้เฉพาะงูเล็กๆนะครับอันนี้ผมหยอกช่างไก่
จับที่บริเวณก้นขวดนะครับตั้งขึ้นแล้วก็พยายามเอาขวดไปดักหน้า บางทีเขาก็ไม่ค่อยเข้าครับค่อยๆนะฮะค่อยๆ ให้สุดท้ายเขายอมเข้าขวดให้ได้นะครับ เห็นไหมครับ พองูเริ่มเข้าแล้วนะครับค่อยๆนะครับเอียงขวดขึ้นแบบนี้ ขอไม้นะครับ หาไม้หาอะไรนะค่อยๆสะกิดเบาๆนะครับให้เขาเข้าไปเร็วๆ นะครับ ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับฝานะครับเตรียมให้พร้อมนะครับพองูเข้าไปแล้วปุ๊บ นะครับเอาฝาปิด
วิธีจับง่ายๆนะครับผมจะพยายามไม่ถูกตัวนะครับโดยใช้ตะขอจับนะครับ ดูนะครับ แค่นี้ครับวิธีง่ายๆครับและ ไม่อันตรายแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ นี่คือบ่วงนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเดินไปข้างหลังนะครับถ้ามันแบบแผ่ไม่เบี้ยอย่างนี้นะครับเราเอาดึงบ่วงให้พอดีกับ มันนะครับแล้วเราก็คล้องหน้าได้เลยครับ คล้องเสร็จเราก็ลากไปนะครับลากไปแล้วก็ล็อก อย่างนี้นะครับแต่ไม่ต้องตึงมากครับพอประมาณไม่งั้นถ้าตึงเกินไปอาจทำให้เขาบาดเจ็บได้นะครับแล้วเราค่อยๆลากมาถังนะครับ ลากค่อยลากมาลากมาพอถึงถังนะครับเราก็ยกขึ้นยกเร็วๆนะครับยกแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ปึ๊บ แค่นี้ครับ วิธีการใช้บ่วงจับครับง่ายๆครับ ไม่จำเป็น บางทีกรณีมาเจอที่แคบๆครับเราจะไม่ต้องเข้าไปข้างหลังนะครับอยู่ข้างหน้ามันแผ่เบี้ยเราก็เอาห่วงจับได้จะเราจับง่ายและปลอดภัยครับ
ผมหวังว่าสิ่งที่พวกเราพยายามถ่ายทอดในวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณพบงูและคุณรู้วิธีที่ถูกต้องในการปฏิบัติตัวคุณก็จะไม่ถูกงูกัด หรือถ้าเกิดว่าคุณถูกงูกัดนะครับถ้าคุณรู้จักวิธีการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนะครับคุณก็จะปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถยืดระยะเวลานะครับในการไปพบแพทย์ได้อีกหลายชั่วโมงครับ คือตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเต็มนะครับในความตั้งใจของน้องศรนะครับที่อยากจะทำสารคดีกับเรานะครับแล้วก็อยากจะสร้างความรู้ให้กับสังคมไทยนะฮะวันนี้เป็นวันที่ 8 กรกฎาคม เป็นวันที่จะต้องฌาปนกิจน้องศรแล้วนะครับ คือมันก็คงจะเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับที่น้องศรเนี่ยจะสร้างไว้ให้กับประเทศไทยของเราแห่งนี้นะครับ ก็ฝากทุกๆท่านนะครับ ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันบอกต่อความรู้ที่ถูกต้องเหล่านี้ไปนะครับเพราะว่าวันหนึ่งใครจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นเนี่ยได้รับความเข้าใจได้รับความรู้แล้วเขาปฐมพยาบาลถูกต้องเขารอดชีวิตนั่นคือการช่วยเหลือชีวิตคนครับ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ วันนี้คงจะต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ